สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่อง gizt นะคะ วันนี้ gizt จะมาแชร์การทำการ์ดแบบง่ายๆ ขั้นแรกค่ะ เข้าไปที่ creative park dot canon เลือกหมวด pop up card แล้วก็ print out มาได้เลยค่ะ ค่ะ เมื่อ print out ออกมาแล้วนะคะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ในส่วนใบนี้นะคะ แนะนำให้ปริ้นเป็นกระดาษแข็งค่ะ เพราะว่ามันจะได้แข็งแรงทนทานนะคะ ค่ะ และกิฟขอบอกไว้ก่อนนะคะ ว่ากิฟไม่ได้สปอนเซอร์แต่อย่างใดค่ะ กิฟแค่อยากมาแชร์การทำการ์ดแบบง่ายๆค่ะ และที่สำคัญคือฟรีด้วยนะคะ
ก็ลองดูเว็บไซต์นี้ได้นะคะ เว็บนี้มีให้เลือกหลากหลายค่ะ มีทั้งเป็นการ์ด pop-up เออเป็นพวกซองจดหมาย พวกเอ่อของตกแต่งห้อง พวกโมเดลอะไรพวกเนี้ย พวกนี้ค่ะ ก็ลองดูกันได้นะคะ แล้วก็เรามาเริ่มทำกันแรกค่ะ ก็คือตัดพวกนี้ออกมาให้หมดเลยนะคะ ตัดกระดาษตามรูปเลยค่ะ Let's go
ค่ะ เมื่อตัดกระดาษแล้วนะคะ ก็จะได้ตามนี้เลยค่ะ
เอาสองแผ่นนี้นะคะ มาทากาว โดยทาตรงด้านนี้นะคะ หน้าขาว ค่ะ พอทากาวเสร็จเรียบร้อยค่ะ ก็จะได้แบบนี้ แต่ว่ากิ๊บมีความงงอย่างก็คือทำไมสองแผ่นนี้ไม่เท่ากัน เพราะว่าถ้าเป็นการ์ดมันต้องมีไซส์และขนาดที่เท่ากัน กิ๊บก็เลยปริ้นใหม่แผ่นหนึ่งค่ะ ตึ้งไอ้แผ่นที่กิ๊บปริ้นใหม่นะคะ ไซส์อ่ะมันเท่ากันนะ นี่แหละค่ะ กิ๊บก็เลยคิดว่ามันน่าจะเป็นที่เครื่องปริ้นกิ๊บนั่นแหละ อาจจะเกิดความ error เพราะฉะนั้นกิ๊บก็เลยต้องมาซ่อมการ์ดกิ๊บแป๊บหนึ่ง โดยอันนี้ค่ะ ที่ขอบมันเลยออกมานิดนึงค่ะ ก็กิ๊บก็จะตัดออกไปไอ้ส่วนขาวนี้ออกให้หมดค่ะ มันก็จะได้การ์ดที่เท่ากันแหละค่ะ เรามาทำฐานไอเฟลกันดีกว่าค่ะ เริ่มแรกนะคะ ก็คือพับตรงนี้ค่ะ รอยปะมัน ทั้งสองข้างเลยนะคะ ตามรอยปะ แล้วก็ติดกาวตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ แล้วก็อันนี้เอาทาหอไอเฟลส่วนบนค่ะ ติดกาวตรงส่วนนี้ ตรงนี้ อย่างนี้นะคะ ตริงเราก็จะได้หอไอเฟล ด้านหน้าและ แล้วก็ด้านหลังก็ทำเหมือนกันค่ะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ในส่วนของซองจดหมายนะคะ ก็คือส่วนอันนี้ค่ะ สามารถพับตามรอยปะได้เลยนะคะ ด้านนี้ ด้านนี้ แล้วก็ด้านนี้ แล้วก็ติดกาวนะคะ โดยติดกาวด้านนี้ ด้านนี้แล้วก็ ติดกาวด้านนี้นะคะ เห็นไหมตรงจุดอันนี้ก็คือติดทั้งแถบเลยนะคะ เรามาทำกันเลย นี่ค่ะเสร็จแล้วนะคะ ทั้งการ์ดทั้งซองจดหมายค่ะ ก็อันนี้ถ้า ใครว่างนะคะ ก็เป็นไอเดียเก๋ๆสำหรับทำ วันหยุดวันว่างได้ค่ะ แล้วก็ใครหากำลังหาของขวัญให้เพื่อนให้แฟนให้ครอบครัวแบบนี้ค่ะ ก็สามารถทำการ์ด หอไอเฟลทำ ส่งให้ได้นะคะ แล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย